สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแอดแพนแพนมาฝากกับพี่น้องค่ะ แอดแพนแพน สูตรบนค่ะพี่น้องค่ะ ลงให้คลิปที่ผ่านมาเป็นล่างเนาะค่ะ อันนี้เป็นบน ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดแพนแพนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นสูตร 2 ตัวบนเนาะค่ะพี่น้อง งวดประจำวันที่ 16 เดือน 5 ปี 64 ค่ะพี่น้องค่ะ แพนแพนพารวยค่ะ นี่ขยายให้เบิ่งชัดๆค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นสูตร 2 ตัวบน มี 29 26 แล้วก็ 42 46 43 25 29 42 43 26 46 และก็ 25 งวดที่ผ่านๆมากะมีสถิติให้เบิ่งอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็น 3 ตัวบนค่ะพี่น้องค่ะ 3 ตัวบนงวดประจำวันที่ 16 เดือน 5 ปี 64 ค่ะ เลข 3 ตัวบนนี่ให้มา 2 โอ้ บ่แม่น บ่แม่น <laughs> เว้าผิดค่ะพี่น้องค่ะ 642 ค่ะ แล้วก็ 42 แล้วก็ 62 แล้วก็ 64 วิ่ง 4 ค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดแพนแพนนะคะ สำหรับเพื่อนๆ FC ท่านใดที่รอกะมาเบิ่งมาชมมาเอาไปทัดเก็งถ้าซื้อลอตเตอรี่ได้ค่ะพี่น้อง เลข 3 ตัวบนเพิ่นมีหางเดียวเพิ่นให้ 642 เน้น 42 62 64 เบิ่งตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ยายวันพาส่องเลขนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแอดสุดท้าย โอเคลอตเตอรี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ โอเคลอตเตอรี่ เพิ่นให้มางวดที่แล้วก็เข้า 18 นะคะ งวดนี้ให้มา 58 64 89 8 68 29 52 แล้วก็ 59 63 28 แล้วก็ 69 ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเลยเด้อค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะมื้อนี้ลงให้รัวๆเลยค่ะ มีเลขเด็ดเลขดังก็ลงให้ทันทีเลยค่ะพี่น้องค่ะบ่ให้ท่าโดน สวัสดีค่ะร่ำรวยร่ำรวย